โอ้โหไม้ไผ่สาน บ่น่าเชื่อว่า ไม้ไผ่นี่แข็งแรงขนาด รู้สึกว่ามันมั่นคงกว่านะเนาะ รถใหญ่นี่ขึ้นใหม่เขาว่าใหญ่ส่ำใดวะ ที่เข้ามานี่ อ๋อ ฝั่งนี้ผัดเป็นนั้นเนี่ย ว่าใส่เวสใส่เวสหมอนั่น ใส่เวส ซักเครื่องเก่ง ซักกระเป๋านำ กินขนมบ่ ฮะกินบ่ขนม นี่มาเอาเลยขนมล้างมือมาเอา ล้างมือมาเอาขนมทุนบทุเออ นะปอใดแล้ว ที่ปอใดกัน ปอใดนี่
ปสอง
อันนี้เดี๋ยว
ปสอง
ปอสองน้ำเดียวเฮียนอยู่ไหนอยู่นี่บ่ นี่บ่
เออแม่นแหละ
เท่าไหร่
กลับไปกลับมาเช้า
ชาวพันเอาแต่ เอากลับกลับไปซื้อๆบอกกลับมาได้บ่ บ่ได้
ไปซื่อๆสิบพัน
อ่า บ่ได้แล้วเนาะก็ต้องกลับเอา นี่บอกพวกเก็บหา ได้มาถามเอาบ่ มาแต่บ้านใดนี่ ไปแล้วโอ้วิวดีอีหลี ป่าวิวงามมาสมพอสมบัติมานั่งเบิ่งอยู่นี่ อ่า ว้าวทุกคน
กดเลย
สบายดีทุกคน เอาป่านนี้ลงจังไดครับ ถือได้ไหมมีมือถือได้ไหม เอามาถึง เซละนองเป็นที่เรียบร้อยทุกคน บ้านอาลองนะครับ ค่าธรรมเนียมผ่านขัวนะครับ รถใหญ่แสนกีบ
เอา
รถไถสามสิบ
ป่า
รถจักรสาวพัน รถไถแก่นักห้าสิบ รถจักรแก่นักสามสิบ
ดูทางลง
หมายเหตุไปกลับ ผลมันมีมันมีสองทาง
ป่า
ไปเดี๋ยวเขาสิข้ามไปเบิ่งว่าขัวเซละนองนี่ทุกคนมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเกาะแก่งลายขนาดเด็กน้อยเล่นอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราสิข้ามไปก่อนแล้วเราสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆว่าสิเป็นจังไดนะครับทุกคน ไปเดินทางกันครับ อืม โอ้มันทางนะคนละทาง ใครล่ะพวกเก็บเงิน จัดก่อน เดี๋ยว ลงไปสิ ว้าวทุกคน ว้าวบรรยากาศ เขาเจ้ามาหาปลาหรือมาอาบน้ำก็บริจักโอ้เต็มเลยอยู่ทางใต้พวก ปลา เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้เด็กน้อยเต็มเลยอันนี้มันเป็นเกาะแก่งนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะที่มีหินเต็มเลยแล้วมัน มันตื้นนะครับแล้วมันทางเข้าบ้านก็เลย อันนี้ ก็เลยไทบ้านก็เลยสามัคคีรวมใจนะครับ มาเฮ็ดสะพานข้ามน้ำหลังจากน้ำลดนะครับหลังจากฤดูน้ำหลากนะครับกะมาเฮ็ดสะพานนะครับพอฤดูน้ำขึ้นน้ำขึ้นหลังวันนี้สะพานก็พังไปนะครับก็รอหลังจากนั้นชาวบ้านก็ไปซอยกันตัดไม้ตัดอย่างมาเฮ็ดสะพานเลยรถไถข้ามได้เว้ยรถไถนักอีกนะรถใหญ่ก็ได้ว่าซั่นรถใหญ่แสนกีบร้อยห้าสิบบาททุกคนผู้ดักเขาเจ้าหาปลาหาปูอยู่เต็มเลยอยู่นะบ่รู้ว่าหาอย่างเดี๋ยวผมสิข้ามไปจอดรถแล้วก็ค่อยข้ามไปเบิ่งว่าเขาเจ้าหาอย่างป่ะเดี๋ยวเราเอาข้ามเอาข้ามไปก่อนเขาพัดไปซื้อนั่นมารถยากถือ <laughs> อ่ะป่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อทุกคนใช่ไหมคือฝั่งนี้ใช่ไหมไปบ่รู้ว่าเพื่อนเก็บเงินอยู่ใส่น่าสิเก็บอยู่ทางกลางหรือเปล่านะโอ้โหไม้ไผ่สานบ่น่าเชื่อว่าไม้ไผ่นี่แข็งแรงขนาดรู้สึกว่ามันมั่นคงกว่านะเนาะรถใหญ่นี่ขึ้นใหม่เขาว่าใหญ่สำใดวะที่เข้ามาเนี่ยอ๋อฝั่งนี้ผัดเป็นนั้นเนี่ยก็ใส่เบสใส่เบสหมอนั่นใส่เบสเล็กน้อยแก้ผ้ามาเลยไปจ่ายเงินอยู่ไสนี่
เออ
จ่ายเงินค่าผ่านอยู่บ่
ไปสิบพันเนื้อสิบพัน
เออไปจ่ายอยู่ไสอ๋อเพิ่นเก็บอยู่พุ่นบ่ป่าเฮ็ดหยังนี่ฮะ
ปีนซีน
เขาหาปลาบ่น่ะหรือจังได
หาห้อย
หาหอยอ๋อทางพุ่นมันมีทางลงบ่น่ะ
บ่มีหรอก
รถไปจอดใส่ได้
บ่
ย่างไปบ่ป่าย่างไปโอ้บ่หนาวบ่นี่ <laughs> ป่าเล็กน้อยเล่นเขาต้องข้ามมาอันนี้ฝั่งนี้แล้วก็มาจ่ายอย่างนี้โอ้ผู้สาวซักผ้าสาวน้อยซักผ้าซักเครื่องฝั่งนี้มันมีหินนะอีกฝั่งนี้มันบ่มีเนี่ยก็เจ้าเอสทุกปีนะครับว้าว
เห็นบอกว่าน้ำขึ้นก็ท่วมแล้วก็พัง
ท่วมกับพัง
แล้วก็ใช้เรือเหรอ
เบิ่งผู้สาวน้อยซักผ้าบ่ ฮะ ผู้สาวน้อยซักเครื่อง ทุกคน มาเบิ่งซักเครื่อง บ่ได้ไปเฮียนบ่ ฮะ บ่ได้ไปเฮียนบ่มื้อนี้เลิกเฮียนล่ะ เออมาซักเครื่อง เก่งแท้ ซักเครื่องเก่ง ซักกระเป๋านำ กินขนมบ่ ฮะกินบ่ขนม นี่มาเอาเลยขนมล้างมือมาเอา ล้างมือมาเอาขนม ขอขอบใจเอางามๆทุ ทุนบทุเออ นะปอใดแล้ว อยู่ปอใดกัน ปอใดนี่
ปสอง
อันนี้เดี๋ยว
ปสอง
ปอสองน้ำเดียวเฮียนอยู่ไหนอยู่นี่บ่ อ๋อ นี่ทุกคน เด็กน้อยน้องๆนะครับชื่อหยังแน่ อันนี้ชื่อหยัง ฮะ
ชื่อก็
เกอเกอ อันนี้เดี๋ยว
ชื่อบัน
ฮะ
ลัน
ฟลันโอ้โหชื่อชื่อชื่อม่วน นี่ทุกคนน้องๆมาซักผ้านะเรือเพื่อกระลำใหญ่นะเพราะว่าน่าจะใช้ขนส่งยามน้ำขึ้นมันลำใหญ่มากเลยนะ นี่ ฝั่งนี้มันเป็นน้ำลึกนะฝั่งนี้เป็นเกาะแก่งมันเลย อันนั้น ง่ายกินว่าขนมอ่ะ กินปะกินขนมปะ ฮะ กินหรือเปล่ากิน มามาเร็วมาขนม เอาปะ เอา ทุเออไปกินมะขามตัวน่ะ ป่า ฝั่งนี้มันเลิกนะครับฝั่งนั้นมันตื้นนะเพิ่นก็เลย เอสในสะพานข้ามได้แล้วมันบ่อนนั้นมันเป็นเกาะแก่งหลายอะไรเล็กน้อยไปหาหอยไปซักผ้าอยู่พูดละ โอเคเดี๋ยวฮะสิ พาทุกคนย่างลงไปเบิ่งว่าสิเป็นจังได อันนี้เพิ่นมาเอาน้ำบ่ ไปะแม่ เด็กน้อยน้องน้อยซักผ้าทุกคน อันนั้นก็ไปตักน้ำเนาะ วิถีชีวิตการอยู่กับธรรมชาตินะครับเด็กน้อยรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบเจ้าของ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปหมู่บ้าน บ้านลองนี่ก็ ทำบ่ได้เลย สำเนียงแบบเหมือนภาคเหนือเขาเลย อันนั้นเลยอะเหมือนชนเผ่าเลยอะ บ้านอองล่อง สบายดี ไปไสนี่ เจ้าขึ้นไปไส จ่ายค่าทะผ่านบ่นี่
แม่
จ่ายกับไผ
มา
บ่ เงินยาม
อ้าวเนี่ย น่ะ
นี่บ่
แม่นล่ะ
เท่าไหร่
กลับไปกลับมาเช้า
ชาวพันเอาแต่เอากลับกลับไปซื่อๆบ่กลับมาได้บ่ บ่ได้
ไปซื่อๆสิบพัน
เอ่อ บ่ได้แล้วเนาะก็ต้องกลับเอา นี่บ่ผู้เก็บหา ได้มาถามเอาบ่ ก่อนเพิ่นก็จะมีที่กลับอ๋อไปกลับนี่ นึกว่าไปจ่ายทางพุ่นนะป่าวิวดีมากเลยนะเบิ่งเทิงๆนี่ วัยรุ่นก็มานั่งใต้ต้นมะขาม อ๋อ
ไอ้หมอโพส
เบิร์นไปกลับ อากิอันไหน
สุมเจ้าพากันเฮ็ดหยังซะ
ฮะ
เจ้าก็สู้บ่ยาฮะ
บ่
ฮะสู้ยาเพิ่นน่ะ
เข้าสูบยา
อ๋อ นั่งผิงไฟนำกันซื่อๆนี่
เลย
อันนี้แม่นไผซะนี่เจ้าของร้านอ๋อเจ้าของ
นี่เจ้าของร้าน
อ๋อนั่นเจ้าของร้าน อันนี้เดี๋ยวมาเก็บเงินซื่อ
อ่ะโดยนี่มันยำครัวนี่
ๆยามครัว
โดย
ยามครัวคือบ่เว้าหยังซะนั่งเก้าอี้ก็ฮัก
เด็กน้อยนะ
อ๋ออันนี้บ้านหยังนี่บ้านหยัง
บันอลอง
บ้านนาล่องแล้วไปต่อไปดิไปบ้านหยัง
บันคัน
ลายลายเส้นทาง
ลายและบานบันบันฮะวึบันวง
บ้านบ้านได้ต่ำเข้า
นำ
มีบ่
ป้อนั่นแหละติ
โด ใคร
ตำตำข้าวกิน
อ่ะอ่ะกลัชโรโอ
อยู่บ้านเฮาก็ยังตำ
บ่
แม่
เพิ่นตำตอนใด
ตอนเช้า
ตำแล้วไปเลย
แม่น
บ้านได้ตำตอนแรง บ่มี
ตอนแรกก็เขาตำ
ตตอนแรงก็ตำ
ส่วนหลายเดี๋ยวนี้บ้านป่าบ้านเฮาก็มี
เดี๋ยวนี้เขาบ่ตำนังนะ
ผู้มีหุ่นซี่ก็เขาซี่เอา
อ๋อผู้บ่มีแล้วตำเอาบ่
แม่น
ผู้ใดตำแด่ ทางเทิงพุ่นบ่
บ้านบ้านนี้เขาตำ
บ่มีข้าวเขาอยากเขาอยากตำ <laughs> บ่มีข้าว
อ๋อ บ่มีข้าวตำ
โดย
ยังมีแต่ข้าวสีเหรอ
อ่ะโดย
อ๋ออันนั้นเพิ่นไปใช้ไปขายกล้วยบ่
เวียดไปขายเครื่อง
เวียดไปขายเครื่อง
โดย
ป่า
บ้านเฮามีข้าวตำบ้านเฮา
นี่
นี่บ้านวงนี่มีเขาตำข้าว
บ้านวงเขาตำบ่มีบ่มีไป
เฮาก็
นี่บ้านอยู่นี่
ตำ
บ้านวง
เด้โดย
ไกลบ่
ไกลนี่เด้
ไกล
ฮะ
ไกลอยู่เฉลย
ไปทางนี้บ่
ไปทางนี้
บ้านวง
เออบ้านวง
บ้านวง
บ้านเวิง
บ้านวง
วง
วง
เออ
อ๋อ
กายบ้านวงแกบ้านชีว
ไปจากบ้านจากฮอดบ้านนั้นน่ะ
กายบ้านชีวแกบ้านตะเลง
จากบ้านจากไปฮอดบ้านวง
ก็แต่ตะบิด
บ้าน
อ๋อบ่ฮอดบ้านนี่บ้านนี้
นั่นแหละ
ปึ๊บไปก็ฮอดแล้ว
เออ
เออ
อ๋อ
ไปแบบนี้กายฮอดบ้านนี้ฮอด
มองไม่
บ้านเฮา
ตองดิ
อืมเส้น
จักไปก็ไปกลางเว้นนี่จักก็เบิดเขาออกหน้าออกไห้แล้ว
อ๋อเขาออกหน้าเบิด
ยัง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 กำลังเขาจำหีด
เออ
อืม
บ่ไปทางใด
อ๋อไปนี่แล้วก็ออกไปพุ่นบ่
นี่นี่นี่ไปทางนี้ อันนี้ไปทางนี้แกบ้านปอเอ็กอันนี้
อ๋อ มันเปาะ
บ้านนี้แก
มันเวิงมันวงโอ้โดยโดยโดย
ทางนี้แกบ้านเฮา
ขอขอบใจ เออเออ <laughs> ทุกคน ขัวบ้าน ขัวไม้เซละนองนะครับทุกคนมาเบิ่งวัยรุ่นเดี๋ยวเบิ่งวัยรุ่นว่า อันนั้นยังกัน สบายดีผู้บ่าว พากันเฮ็ดหยังนี่ฮะ มานั่งชมวิวบ่ มานั่งชมวิวมาแต่บ้านไหน ฮะ มาแต่บ้านไหนนี่
ก็ว่าโดนได้
ไปแล้วโอ้วิวดีอีหลี ป่าวิวงามมาสมพอสมบัติมานั่งเบิ่งอยู่นี่ อ่า ว้านี่ทุกคน บรรยากาศนะครับ บ้านบ้านบ้าน เอียงลืมอีกแล้ว <laughs> อลองอลองเหรอ นี่ครับ พาทุกคนมาเบิ่ง คลิปวันนี้ผู้สาวว่ามานี่ <laughs> นี่ภาพบรรยากาศมาประมาณนี้นะครับ นี่แหละ สะพานไม้เซลานองนี่ที่ ทุกคนถ้ามาเมืองนองก็ต้องมาเบิ่งนะครับ โอเค คน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มาแล้วก็มาจ่ายเงิน ให้แล้วสวัสดีครับ